นี่คืนนี้ผมมีความสุขมากจริงเลยนะฮะ ที่ได้มีโอกาสรู้จักกับคุณมากขึ้น แล้วก็ได้เจอหน้ากับคุณพ่อคุณแม่ของคุณ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือมากเลยนะฮะแล้วก็ น่ารักมากจริงๆ
ค่ะ ลินก็รักและชื่นชมทั้ง ท่านทั้งสองคนค่ะ
ครอบครัวของคุณเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยนะฮะ นี่ผมชักอยากจะมีโอกาสมาเยี่ยมคุณบ่อยๆแล้วสิครับ
ทำไมล่ะคะ
คือ บรรยากาศที่อบอุ่นภายในครอบครัวแบบนี้ ผมขาดหายมาตลอดชีวิตของผมเลย พ่อกับแม่ของผมเนี่ย ไม่เคยที่จะมานั่งกินข้าวแล้วก็ พูดคุยกับลูกๆอย่างนี้แม้แต่สักครั้งเดียว คือที่บ้านของเรา เป็นร้านขายอาหารนะ ทุกมื้อเนี่ยพ่อกับแม่ของผมก็ นั่งอยู่ที่หน้าเตาไฟ และคอยทำอาหารเสิร์ฟให้ลูกค้า ลูกๆคนไหนหิวก็ กินกันก่อน ตัวใครตัวมัน กว่าพ่อกับแม่ผมจะได้กินข้าวเย็น ก็ต้องตอนปิดร้านไปแล้ว ซึ่งเวลานั้นเนี่ย พวกผมก็หลับกันหมดแล้วนะ พ่อกับแม่ผมไม่เคยแม้แต่จะมีเวลามา คอยอบรม ตักเตือน แล้วก็สั่งสอนให้ลูกๆเรียนหนังสือให้ดี หรือเป็นเด็กดี ก็มีแต่ ครูที่โรงเรียนเท่านั้นนะครับ ที่พอจะเป็นที่ยึดได้ แต่ว่า มันก็ไม่สำคัญสำหรับเด็กเท่ากับพ่อกับแม่ คุณลินฮะ
อะไรล่ะคะ
คือผมมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่ง ผมอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณ
เรื่องอะไรล่ะคะ
ก็เรื่องคุณทอง
อืม เรื่องนั้นเองล่ะคะ
คือ ผมกับคุณทองเนี่ย เราไม่มีอะไรกันจริงๆนะครับ ผมนับถือแกมาก แกเป็นนายจ้างที่ดีแล้วก็ เป็นเพื่อนที่ดีมากๆสำหรับผมคนหนึ่ง ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นจริงๆ ผมอยากให้คุณทราบว่า ผมไม่ได้รักแก อย่างที่คุณหรือว่าใครๆคิด
ช่างมันเถอะค่ะ ลินว่านะคะ อย่าไปพูดถึงมันอีกเลยดีกว่า ใครจะคิดยังไงหรือว่าใครจะเชื่ออะไรยังไง ก็ช่างมันเถอะค่ะ เราจะได้ไม่คิดผิดทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ดีไหมคะ
ตกลงฮะ คุณลินฮะ พรุ่งนี้ผมมาหาคุณแล้วก็ มารับคุณไปทานอาหารค่ำได้ไหมฮะ ถ้าหากว่า คุณไม่รังเกียจ
ได้สิคะ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆเนี่ย ผมมาหาคุณนะครับ
ได้ค่ะ เอ่อ นี่คุณจะรีบกลับแล้วล่ะคะ
นี่มันก็ดึกมากแล้วนี่ครับ คุณเองจะได้พักผ่อน ผมเองก็ยังมีงานแปลค้างอยู่ฮะ นี่ไม่ทราบนะครับว่า คุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ยเขาขึ้นนอนหรือยัง ผมจะได้ไปกราบลาท่าน
อืม คงขึ้นไปแล้วอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมฝากกราบลาท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้
ค่ะ
คุณภูวดลกลับไปแล้วเหรอจ๊ะลูก
กลับไปแล้วค่ะแม่ แล้วเขาก็ฝากลาคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยค่ะ
จ้ะ
แม่คะ
จ๋า
แม่คิดว่า เขาเป็นคนยังไงบ้างคะ
แม่ว่าเขาก็เป็นคนสุภาพดีอะนะเข้าใจพูดเข้าใจจา วางตัวก็กำลังพอดีพอเหมาะพอเจาะไม่มากไม่น้อย แต่ว่าออกจะเป็นคนดูยากสักนิดนึงนะเพราะว่าเขาเป็นคนสำรวมอะ แม่ว่าลูกคงต้องใช้เวลานานสักนิดนึงที่จะดูเขาให้ออกว่าเขาเป็นคนยังไง แต่ที่น่ากลัวนะแม่ว่า คุณภูวดลเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากนะ
ค่ะ ลินก็ยอมรับนะคะว่าคุณภูเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็ผู้ใหญ่มากกว่าลิศด้วยค่ะ
ลูกชอบเขาใช่ไหมคะ
แม่ลองทายสิคะ
ชอบ
อืมทำไมถึงแม่คิดอย่างนั้นนะคะ
เอาก็ลินเป็นลูกแม่นี่จ๊ะทำไมแม่จะไม่รู้ใจลินล่ะลูก หืม
แม่คิดว่า แม่คะ
จ๋าลูกว่าไงจ๊ะ
ถ้าลินคิดว่า ลินอยากจะแต่งงานกับเขาอะ แม่จะคิดยังไงคะ
แม่ว่า ลินคงจะต้องมองตัวจริงของเขาให้ออกซะก่อนนะจ๊ะว่าจริงๆเขาเป็นคนยังไง ลินต้องพยายามใช้ วิจารณญาณดูว่า เขาเนี่ยเป็นคนนิสัยยังไงตัวจริงของเขาเป็นยังไงนะจ๊ะครอบครัวของเขาเป็นยังไง ความเป็นอยู่ที่แท้จริงของเขาเนี่ยเป็นยังไง ความจริงเนี่ยนะถ้าเราจะมองเผินๆมันก็เหมือนกับว่าของเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญแต่จริงๆมันสำคัญมากนะลูกนะ ลูกก็รู้นะจ๊ะว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันเนี่ยนะ ไอ้ความแตกต่างอันนี้ล่ะลูกที่มันจะทำให้เราอยู่กันไม่ได้นาน
กินเลย
คุณ ลูกรักเขาจริงๆนะเนี่ย
ดินแน่ใจเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าลินเป็นลูกฉันนะฉันถึงได้ดูออกแต่คุณอย่าลืมนะ ว่าเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะฉันถึงได้แน่ใจไง
เรื่องชักจะไปกันใหญ่แล้วสิเนี่ย ฮัลโหล ลิศเหรอ นี่ฟังอาดีๆนะแล้วก็คิดให้รอบคอบด้วยนะ อาคิดว่าสถานการณ์มันจะคับขันแล้วนะ อาคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ลิศจะต้อง ใช้แผนขั้นเด็ดขาดนะ ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ หวังว่าเข้าใจที่อาพูดนะ
ครับ ครับ ผมเข้าใจที่คุณอาพูดแล้วครับ
ท่านปลัดโทรมาว่าไงวะฤทธิ์
คุณอาโทรมาบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องใช้แผนปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด
เมื่อไหร่
ด่วน
คืนนี้อ่ะ
ขอว่าคิดดูก่อนได้ไหม
หรือจะช้าอยู่ทำไมล่ะ
ขอว่าคิดดูก่อน
ปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด ปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด ฟังดูแล้วมันเป็นคำสั่งที่ผู้ต้องปฏิบัติตาม ทำง่ายซะเหลือเกิน ถ้าเราฝึกมาแบบชายชาติทหาร เราคงปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาได้อย่างง่าย แต่เราไม่ได้ถูกฝึกมาแบบนั้น มันเลยยากเหลือเกินสำหรับเราที่จะทำได้นะวินาทีนี้ แต่เราจะต้องคิดมากไปทำไม เพราะว่านายภูวดลทานทองมันไม่ได้เป็นมนุษย์ มันเป็นปีศาจในร่างของมนุษย์ไม่ใช่เหรอ ใช่ ใช่แล้ว เราควรคิดถึงสิ่งที่มันทำเอาไว้กับกุดัน เครือทอง แล้วก็เหยื่อรายอื่นๆของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอลิน ดวงใจของเรา ที่กำลังจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไปของมันอีก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ช่วยดลบันดาลพลังใจให้กับลูกด้วยเถอะ บาปครั้งนี้ อาจจะตราตรึงอยู่ในดวงวิญญาณของลูกไปจนชั่วชีวิต
ว่าไงวลิศ จะให้ปฏิบัติการเมื่อไหร่
พรุ่งนี้
เมื่อไหร่
แล้วอัวจะบอกหรือเอง พรุ่งนี้